โครงการฝาก
ฝากแม่ไว้กับ
ฝากแม่
แม่ไว้กับโจอี้
ไปเที่ยวกับน้องเหรอคะ
ไอ้โจอี้เหรอ
โจอี้
ครับผมฝากไว้ด้วยครับ
ฝากไป
ไม่มีเวลาไปเที่ยวด้วย
มันยังไงครับถึงได้เกิดโครงการนี้ขึ้นมา
คือจริงๆรู้จักคุ้นเคยกันอยู่แล้วแล้วก็ตอนที่ไปเนี่ยแม่ของเพื่อนไปด้วยก็เลยฝากแม่ไปเที่ยวกับเพื่อนแม่ แล้วเราก็รู้สึกว่า โอเคเราก็ enjoy
เพราะว่าเขาได้ใช้ชีวิตอ๋อเออ
เราก็จ่ายเงินอย่างเดียวเราก็ใช้ชีวิต แล้วก็ฝ่ายโจอี้
เออ
นะตอบแทนบุญคุณบ้าง
โอ้
เลี้ยงมันมาเป็น 3-4 ปีตอนนี้มันเริ่มมีเงินแล้วตอบแทนบุญคุณแม่กูบ้าง
เออ นางทำหน้าที่ได้ดีไหมคะ
รู้สึกว่าทุกคนต้องไปดูแลมันที่นู่น
เหมือนเกมพลิกเหรอครับพี่
เกมนี้
เอากลายเป็นน้องภาระไปเลย
อายุ20กว่าๆไปปวดหลังที่ญี่ปุ่นแล้ว คุณโชอี้ภูวสิทธิ์
เออ
พาคุณแม่หลงทางด้วยใช่ไหม
ทุกอย่าง
เออเลิศ
ทุกอย่าง
เขาวีรกรรมทริปนี้ที่คนที่
แต่ว่าเราก็ไว้ใจเหมือนกันใช่ไหมพี่
ไว้ใจ
ไม่ใช่
ไว้ใจ
ไว้ใจน้อง
โจอี้
มันไม่น่าจะขโมยเงินแม่ผม ไว้ใจฮะแม่น่าจะวางกระเป๋าทิ้งไว้ได้
เออ
ครับ
กลายเป็นทริปหัวจะปวดแทนไหมครับพี่
อะไรนะทิปหัวจะปวด
หัวจะปวดแทนเลยไหม
จะปวด
เอาจริงนะกลับมายังไม่ได้ถามแม่เลยว่าสนุกไม่สนุกไม่เจออะไรมาบ้าง
ไม่ react ที่แม่มาถึงบ้าน
feedback คุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ
react ที่แม่มาถึงบ้านอาการยังไงพี่
อ๋อแม่
บ่นไหม
สิ่งที่แม่กลับมาแล้วแม่พูดอะไรไอ้โจอี้อายุ20กว่าไม่น่าปวดหลังปวดขาขนาดนี้แล้วนะ คืนนี้ฝาก นี่ไปบอกฝาก สื่อไปบอกเลยว่า
ค่ะ
ใช้ชีวิต ให้มันน้อยๆหน่อย แบบว่างก็ไปเตะบอล
เออ
ว่างบินไปเชียงรายไปเตะบอลกลับมาร้องเพลงต่อบอก
เหนื่อย
เดี๋ยวมันจะอยู่ไม่ได้นาน
เอ อ
โอ้
เออ
คลิปหน้ามีไหมคะคลิปหน้า
คลิปหน้ามีผมไปด้วยเหรอ
เอาไปด้วยไหมคะ
ฝากอีกไหม
เอาไปด้วยไหมคะ
ไปด้วยไหมคะพี่ป๊อป
อ๋อคลิปหน้าฝากอีก
เอาอีก
เห็นเขามองอยากไปเวียดนามไปอะไรกันฝากแม่อีกโครงการฝากแม่ไว้กับน้อง ครับ
สุขภาพตอนนี้เป็นไงบ้างพี่โอ๊คพี่ป๊อป
สุขภาพโอเคฮะ
ดูเดือดร้อน
คุณโฟกัส
อะไรนะ
มองผู้ชายอยู่
พี่ป๊อปยังไงอะ
กระเทยหลุดโฟกัสนิดนึงก็
อ๋อหลุดโฟกัสดูข้างหลัง โอเค เลิศ เลิศอยู่ดีกูเป็นโฟกัสอยู่ดีก็เป็นโบเก้
อัปเดตสุขภาพไปหนึ่งค่ะ
สุขภาพ
สุขภาพหน่อย
พี่ป๊
สุขภาพ
เพราะช่วง
อปค่ะ
มาในฐานะนักแสดงนำนะ บอกกันอย่างนี้นี่นักแสดงนำอาจจะมาพระผ่านะคะ อยู่ดีชิโฟกัส
อันนี้พี่ป๊อปเรื่องสุขภาพช่วงนี้ก็บอกว่าศิลปินเรื่องสุขภาพมีปัญหากันหลายคนมากเยอะมากกระทบเยอะมากสำหรับเรา
ครับ คือจริงๆต้องบอกว่าพออายุ40กว่าเริ่มมีปัญหาเรื่องเสียงครับเสียงมันไม่สามารถรับงานแบบต่อกันได้มันไม่สามารถรับแบบ3วันติด4วันติดได้ต้องมีแบบเริ่มต้องมีวันพักแล้วครับ
จากเดิมเราทำ กี่วันติดนะพี่ป๊อป
โอ้เดิมไม่เคย
ไม่เคยพัก
ไม่เคยค่ะ
limit ไม่เคย limit งานตอนนี้ต้อง limit แบบ ดูวันพักไว้ให้หน่อยเพราะว่าไม่งั้นวันที่3วันที่4เสียงมันจะเริ่มแตกครับเสียงจะแบบอะไรสวัสดีครับทุกคน
กับโชว์คืนละหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง
ใช่สมัยก่อนไม่เป็นนะสมัยก่อนร้องวันสองสามที่ได้
อ่า อ่า
มีตัวช่วยอะไรไหมครับพี่ให้แบบ สุขภาพของ
อยู่ดีผมหยิบ
<laughs>
ขึ้นมาช็อกกันเลยนะ
ไม่มี
ไม่มีเลยฮะจริงๆผมว่าพักผ่อนให้เพียงพอเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
เออ
คือเดี๋ยวนี้ ถ้าสมมติว่าต้องบินเช้าอย่างเงี้ยมันเริ่มมีผลเกี่ยวกับเรื่องเสียงเรื่องอะไรเงี้ย
เส้นเสียงเราต้อง save ไว้เยอะๆเลย
ใช่
เราต้อง check up กับหมอตลอดเลยไหมครับ
ก็มีดูบ้างแต่ว่าสิ่งสำคัญคือ ถ้าใครดูรายการแคมปิ้งหรือรายการอะไรที่ผมไปออกกับโอ๊ตอ่ะจะรู้ว่าสักพักหนึ่งเสียงจะเหินกันหมดแล้วทั้งผมทั้งโอ๊ตเองอ่ะเพราะว่าอายุมันเริ่มเยอะเริ่มไปใช้งานกลางคืนมา
ครับ อ่า อ่า
ออกรายการกลางวัน ในอาตมาฟ้าผ่านที่ก็ยังมีช็อตเสียงเหินเดี๋ยวต้องมานั่ง take กันด้วยเมื่อกี้เสียงเหิน
คือบางทีมันฝืนแล้วแบบพี่บางทีพี่ฝืนแล้วแบบไม่ไหวแต่ก็ยังฝืนเพื่อทำให้จะให้มันสำเร็จกับงานก่อน
คือเราไม่รู้ไงเพราะมันไม่เสียงอ่ะบางทีมันบอกไม่ได้ว่าแบบเอ๊ะเสียงมันพร้อมหรือมันไม่พร้อมอะไรเงี้ยอย่างวันนี้เสียงโอเควันนี้ถ้าร้องเพลงคือได้ 100% ไม่มีปัญหาแต่ว่า บางทีพอร้องไปสองสามเพลงมันเริ่มเสียงมันแบบเฮ้ยทำไมวันนี้หมดไววะวันนี้เสียงมันหายไปไว แต่ว่าก็ยังอยู่ ในคุณภาพที่มันยังสามารถร้องจบโชว์ได้นะแต่ว่าตัวเราเองเราจะรู้ว่าวันนี้เสียงแตก
แล้วพี่ป๊อปกลัวไหมคะว่าเอ้ยมันรับไปแล้วแต่คุณภาพเสียงเรามัน
ระยะยาวเรากลัว
กลัวจะไม่
ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือผมก็ใช้วิธีการวอร์มเสียงให้เยอะขึ้นคือตอนเนี้ย
แต่รับไปแล้ว
เรารู้ปัญหาแล้วเรารู้ว่าปัญหาเราเป็นแบบนี้ เมื่อก่อนไม่เคยวอร์มเสียง
อ่า
เหมือนกับเวลาจะออกกำลังกายไม่เคยวอร์มร่างกายครับเดี๋ยวนี้วอร์มเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนั่งวอร์ม นั่งร้องไปเพื่อให้เสียงมันตื่นครับ
ฝุ่นเอยอะไรเอยมันเจอบ้างไหมพี่
ช่วงนี้อากาศด้วย
เป็นหลายอย่างนี่ตาเพิ่งไปหาหมอเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ อันนี้คือ
ตาบวมครับใช่ครับ
คือเอาตาไปหาหมอก่อนเพราะว่ายาอยู่ที่บ้าน
ใช่ยาอยู่ที่บ้าน
โอ้ ย
สวัสดีครับอาตมาฟ้าผ่าจะอะไรเนี่ย
มันไม่น่าเล่นเลย
โอ้
มันจะดีอยู่แล้ว
ตาเนี่ยไปหาหมอเหมือนจะเป็นแบบฝุ่นมันเข้าไปเป็น
เออ อัน
อ๋
ตาเครื่องบิน
อ๋อก็เลยก็มีก็ได้รับผลกระทบ
อ
ใช่ครับ
และอาการอย่างอื่นอะพี่บางทีแบบอาการวูบอาการเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีบนเวทีอย่างเงี้ยเรากลัวไหมพี่บางทีแบบ
ตาม
ถ้าวูบน่าจะไปเลยนะ ไม่เคยถึงวูบเหมือนกัน
พูดเขาว่าเบาหวานหรือว่า
ไม่เคย
อุ้ยแรง
วูบเมียมาตบบางทีอะไรเนี่ย ไม่เคยถึงขั้นวูบ
กลัว ไหมบางทีมันเหนื่อยเกินจนแบบว่ามันบริหารตัวเองไม่ทันบนเวทีเลยพี่
มันต้องทำสคริปต์โชว์เพื่อให้มันมีจุดพักด้วยครับ เมื่อก่อนอ่ะอันนี้บอกกันตามตรงว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเล่นกับมีโจอี้ไปเล่นด้วยก็จะมีจุดพักที่เป็นช่วงที่โจอี้เขาเล่นอะไรเงี้ยครับตอนเนี้ยเราก็ต้องหาจุดพักที่เป็นแบบเอาเพลงที่มัน
ค่ะ อ๋อ เบา
สามารถลงมา
คือพี่ป๊อปก็เหมือนมีการวางแผนมากขึ้นในแต่ละครั้งที่จะ
ใช่ครับในโชว์
ตอนนี้นักร้องค่ะเวลาไปโชว์เจอจับกุ้งจับเป้า
ของเป้า
จับ
กันเยอะ
อะไร
อง
มาก
อย่างเงี้ย
จับมา
โดนคุกคามโดนคุกคาม
ไม่มีเลยฮะ
พี่ป๊อปโดนบ้างไหมคะ
ไม่ คือผมอะโดนมาตั้งแต่เริ่มคือเป็นคนที่คนชอบเล่น
โดน อ่า
จับนม
อ่า
จับอะไรบ้างแต่ว่าผมอะเป็นคนที่อันนี้พูดกันให้ฟังเลยว่าผมเป็นคนที่ action แบบนี้ชัดตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่แบบ10
ว่า
ปีที่แล้วได้ว่ามีคนเข้ามา action ไม่ดีกับเราเราจะ react ไม่ดีกลับไปเสมอ
เราก็จะอ่า
เรา
ระวังตัวตลอด
ซึ่งเป็นสิ่งที่มันไม่น่ารักแต่เรารู้สึกว่า ขอโทษทุกคนจริงๆว่า นี่คืออาชีพเดียวที่ให้โอกาสกับผมผมหางานตอนที่ผมจบเรียนจบมหาลัยมาผมหางานไม่มีงานไหนให้ผมเลยนี่คืออาชีพเดียวที่ให้โอกาสกับผมกรุณาให้เกียรติกับอาชีพผมด้วยอันนั้นคือที่สิ่งที่ผมเป็นมาเสมอ
ให้เกียรติ
แล้วก็ ในปัจจุบันก็เข้าใจมากขึ้นคือต้องบอกงี้ว่าปัจจุบันอ่ะ พอมีข่าวมีอะไรมาในทางที่ดีอ่ะมันคือการ educate คนและทุกคนตอนเนี้ย เป็นผมเชื่อว่าเป็นคนดูที่น่ารัก
ให้เกียรติ
98% 99% เลยยังเหลืออีกบางจุดที่เขาแบบบางทีเมาจริงๆไม่ไหวจริงๆ
อืม
เหมือนควบคุมยาก
ก็
ด้วย
ใช่ก็ควบคุมยากแต่ว่าเราก็จะมีทีมงานของเราที่เราคุยกันไว้อยู่แล้วว่าไม่อยากให้ถึงจุดที่เดินเข้ามาถึงแล้วแบบ
ว่า
ไอ้อย่างที่เอาเงินปาหน้าโจอี้หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอย่าให้ถึงขนาดนั้นมันจะรู้สึกไม่ดีกับทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยครับ
อ่าค่ะ
แต่เราก็เจอมาเกือบทุกรูปแบบแล้วใช่ไหมครับพี่โอม
รับมือได้
รับมือได้
มีคนเขียน DM เข้ามา
ว่า
<laughs>
นะว่า ขอบคุณพี่ป๊อปมากที่ดูแลโจอี้อย่างดีที่สั่งสอนโจอี้ให้เขาตอบ
ค่ะ ค่ะ
ใน
มี
มี react ที่ตอบไปที่ดีมากผมก็ตอบกลับไปว่าถ้ามันได้ผมมาสักนิดเรื่องราวจะไม่เป็นแบบนั้นเลย
ค่ะ มันจะไม่เป็นอย่างนี้ มันจะน่าจะแรงกว่านี้
มันไม่เป็นแบบนั้นเลย อันนั้นคือพรสวรรค์ส่วนตัวของเขา
ก็ เออ
แล้วเจอกับตัวเราจะแก้ไข
แม่
จะดีอยู่แล้ว
จิตใจ
จะดีอยู่แล้วพี่โอ๊ต
คือผมเองอ่ะ เป็นคนที่ พูดกับเขาตรงๆเรารู้สึกว่าเรื่องแบบนี้แล้วเราบอกว่าเราสามารถบอกได้ว่าเราไม่ชอบเราแบบเฮ้ยเราไม่โอเคกับเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเป็นสิทธิ์ของเราที่เราสามารถพูดตรงๆได้ส่วนใหญ่เราก็จะบอก
พี่โอ๊ตขออนุญาตถามอย่างโจอี้ตอนนี้สภาพ
ครับ
ใจพี่
สำหรับ
สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เขาเจอเรื่องราวแบบปาหน้าอะไรเงี้ย
โอ้ยหมดวันมันไปเตะบอลก็จบแล้ว
โอเค
มันไม่ได้เป็นคนคิดอะไรเยอะเลย
move on เร็ว
ใช่ครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะพี่ป๊อป
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขออนุญาต insert นิดนึงอะค่ะเอ๊ะ
ถ่ายรูป